ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยครับ มาตลาดนะพี่น้องประมาณ ห้าโมงเช้าคนหลายเลยพี่น้องไป ไปเลยไปติดตามน้องกันพี่น้อง อ่า มากับน้องทรายพี่น้อง มาซื้อเครื่องมาเฮ็ด นั่นผูกแขนเนาะพี่น้อง อืม
มีช่วงนี้เหมือนช่วงนี้ แรงไม่เอาไหมอย่างมื้ออื่นมื้อนี้ก็จะได้พัก
ไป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  คนหลายเลยพี่น้องหาบนจอดรถก็ยังบ่ยังมี มันหลาย แกง โอ้ยหนาวหนาวหนาว ตลาดเช้าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง อือหือ
ไว้ในใน
โซนขายปลา อืม อ๋อพี่น้องเอ้ยคนหลายแฮง หนาวหนาว นี่ก็สิแม่นโซนขายซี้นหมูพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง อ่า คนคนหลาย พี่น้องขายซี้นหมู อ่าโล อืมของปลา เอาจากโล ห้าโล ห้า
ขายนั่นนึงก็ได้เนาะไอ้เนาะ
ให้ติดนำเลย
เออถ้ามีมันนี่โลเท่าไหร่
มีมันโลแปดสิบ
แปดสิบห้าอันนี้เก้าสิบบ่
แปดสิบ
เบิ่ง
จักโลนะ
อืม ซื้อน้ำแม่ค้าให้หน่อย กวนเด้อเซลเด้อ กวนมันเซลเด้อ เออเจ็ดโลป่าย เอาอีกเอาอีกเอาห้าโลบ่
เอาละเอา เอาเลยเลย จักโลนะ เออเอาใส่ใส่ใส่ ตัวงามเอาตัวว้าวตัวไหน เอาตัวซอยง่ายเออ ตัวนี้อ่ะป้า ซื้อไม่ได้เออ
ไว้ซื้อพวกข้างในมัน
บอกเอาไปยำนะแบบยำยำ
เอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่ง เป็นอะไรบัด อะไรมัน อืมเดี๋ยว ตลาดตลาดนี่นะครับ
อย่างห้าสิบ
ไปพี่น้องมาเลาะตลาดซีนเต็ม ปุงเลย ไปไป ซีนเต็มตาเลย เดี๋ยวเอาซีนลงไปไว้ก่อนพี่น้อง ไปไว้เข้ามาใหม่ นี่เป็นโซนขายปลา โอ้ อ๋ออันนี้ อ้าว หลงทางกันเด้อบัดนี้
ข้าวหลามไม้ไผ่เด้อข้าวหลามเด้อ
ไปพี่น้องอืม อ้าว โอ้ยหลงทางออกแล้วบัดนี้ นี่สิเลิบ โซนขายกล้วยนะพี่น้องอะ อืม โซนใครโซนมันพี่น้อง นี่คือโซนขายกล้วยไป ระหว่างไหนเด้บนบทซีนนะพี่น้องไปหา <laughs> บนบทซีนนะบัดนี้ โอ้ย มึงใส่เอาซีนหมูไปบดเนาะ ไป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  โอ้ยหนาวหนาวหนาว
บ่ได้บ่ได้
เต้า น้องชายยังไง อืม มีอย่างนี้เอานั้นใส่ก่อนดิ
โอ้เอาตัวที่มันอันนั้น
เออ
เอออันนี้เลย
อีหยังนะ
กะทิ
เอาหิ้วตัวมันเบาจริง
ฮะ
เอานักเดียวเนี่ยกระปุกนี่ เอ๊ะเต็มแห้งอีกแล้วพี่น้องเลยฮอบสอง สองฮอบสอง พ่อบอกกับคุณนะป่ะ
สองหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเลย ถ้าพอแล้วจะเอาซื้อ
เออยังบ่พอ
ซื้อก่อน
จังไหน
ไปเที่ยวก็ยิ่งใส่นะ แต่เน็ตจะยึดรถนั่นแหละรถก็ได้เต็มที่เกือบไม่ได้เครื่องลงมา
โอ้
เครื่องลงเลยกระเป๋านึงเลยสด
นะพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่งใหม่พี่น้องนี่ผมเอาไปเอาไปเครื่องก่อน ไปจากซื้อซีนซื้อนั้นแล้วไปหาเลาะซื้อ มะไม้พี่น้องโอ้ เกือบพลัดเกลือ
คนละเครื่องไปไอ้เปล่าผู้สาวแล้วต้มเลย
ครับ น้อยเอาจังอ่อน
อันอันนี้เอาไปใส่อันนั้น ไปใส่อันนั้นนะผัดเป็นปลาดุก
มันจังบ่แก่ มันง่ายแล้วมันแก่เลย
นาต้องใช้อยู่นะ ว้ายจะไปการแบบนั้นคุณไปซื้อซอยนั่นไปหน่อย
อืม ได้ขายดีอยู่บ่ไหมคะ ขายมะเขือเนาะ โอ้ขายเครื่องก็เลาะขายเลย ผักหอมไม่ซื้อแล้วป่าผักหอม ผักหอมซื้อไปละ
หอมซื้อร้านป่ะ
เออบ่ได้เห็นลาบเลยเนาะเออลาบหมูเด้
ยัง
เขือ เอีย
ไปอีก ไป
อ่า น้อย ไอ้น้องโคตรหลายเลยคน ตอนเช้าเนาะเอาเมื่อจะรถติดนี่อยู่นี่พี่น้อง โซนขายเครื่องอยู่เครื่องกินนะพี่น้องโอ้ไปทางนั้นละน้องน้องทรายก็บ่เห็นละพี่น้องเอ้ยไปไปเราออกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เลยอืมมาแต่ห้าโมงนี่จนตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยยังไม่กลับยังหาซื้อผักซื้อหยังพี่น้องเนาะอืมเอาเดี๋ยวโทรหาน้องชายก่อนแป๊บพี่น้องขายปลาแดก
เนี่ย ตามมา
เป็นหยังขอบคุณฮะ
ปลาแดกเป็นปลาแดกตาม
ขอบคุณ
ปลาแดกปลาแดกตาม
นี่ใช่นะขอบคุณนี่เหรอวะ
เอาตัวห้าสิบโลนึง
ขายปลาแดกพี่น้องอืมครบเบิดเนาะ
มีปลาแดกตำปลาแดกเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
ซื้อไหมนะขอบคุณบ่ฮะ
เออตัวนี้น้ำข้าวปุ้น
อืมเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้หมายในใดเนาะเขาจะจื้อ
เจออยู่ตอนมันตอนมันเบิ่งตอน
เออหมายเลย
ขายปลาแดกยังยังบัดนี้
ยังชิ้นบดตัวมันฮะเอาไปเฮ็ดข้าวปุ้นตัวมันตัวมันสองโลแล้วก็
เออได้ไอ้พี่น้องนี่มาโซนซีนหมูอีกแล้ว
สองโล
ซีนหมูมัน
บดมาใส่ข้าวปุ้น
อ่าขอบคุณมันสิบ่ได้ซื้อบ่ขอบคุณมันอยู่เครื่องหมื่นบ่
เอาอยู่ถาดหนึ่งมา
อ่าผักลาบเนาะ โอ้โซน เลาะแต่โซนซื้อแนวกินเด้อพี่น้องตอนเช้านี่ <coughs> ยังเฮ็ดหลายแนวอยู่พี่น้องเฮ็ดน้ำข้าวบกน้ำข้าวปุ้นอยู่ ยังหลายแนวพี่น้อง
ปลานิ่นเป็นหยังใส่น้ำข้าวปุ้นแล้วปลาดุก
ปลาดุกแล้ว
ฮะ
ปลาดุกแล้ว
ปลาดุกเอาวะ
แซ่บ
เอาวะขี้ปลาอยู่
ฮะ
ขี้ปลา
บ่เอาไปบ่
ฮะ
อื้อหือป่าทางนั้นพี่น้อง โอ้นี่อาหารสดตัวนี้ โอ้ตุ๊ เป็ดตัวนี้ มีไก่กระปู อ๋อ
เขาไม่ซื้อหรอ
ฮะ
เขาไม่ซื้อเพิ่มหน่อย ซื้อเพิ่ม
ผักมันหลายนะ
มาเท่าไหร่นะ
โลแปดสิบสี่สิบแปด
บอกก็ได้นะ
เอาบ่
เจ้าเด้อ
ฮะ
ผักหลายเลย
หลาย
อืม อืม โอ้เอี่ยเนาะ หวานเจี๊ยบ
จะให้ชื่อ ล่มแล้ว จะนิดมาเย็ดแล้วเนี่ย จะบอกเป็นขึ้นหาหาหายไม่โลกไม่แล้วเนาะ
ไม่โลกเมื่อล่ามันนี่รถมันหลายเนาะมันว่าเดี๋ยวแค่เป็น
ไปหมดจังสีหน่อยนึงก็ เดี๋ยวเสือยังมีหน่อยนะเนี่ยไปประมาณสีนิ้ว กลางทุรอนทุรอน เขาจ่ายหาแสนก็เอา
พักก็มีเด้อ
จะบอกวันนี้มาสุกเขาเอาทหารมาสุกขึ้นเลยก็ต้องใหม่นะ ซื้อใหม่ไม่ซื้อเห็น
ห้านไปห้านอีคุณ
งานนี้
ห้านอีคุณแล้วทางโกงมีแต่ห้านอีคุณนั่นผู้เดียว
เป็นอย่างไรรถมันหลายมันให้ออก
เด้น้องเคยเป็นบุก
ห้าโล
เรื่องเลยจ้า
หกโลแสนซาว ไปพี่น้อง ไปฮีพี่น้อง ไปพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว
ที่บอกน้อยหรอกไหม เออ เออ
เป็นแห้งแล้วแหละเป็นแห้งแล้วแหละ
ไอ้เจ้าทั้งหมดซอนเป็นคงใหญ่เนาะ
ไปง่าย
ไปพี่น้อง
หกเสาอยู่ไหน สามสิบหนึ่ง
ยะสีเป็นยาสวยนะคะไปถึงยามาแล้ว
ใส่บาตรนะ เต็มรถพี่น้องอืม มีหมักเกียงมีซีนหมูมีข้าวปุ้น ผักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่ก็ นี่ก็ซีนหมูอีกซีนหมูบด ไม่เห็นน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเลย โอ้โห ครบหรือบ่เด้ ปลาร้าแซ่บนัว เมื่อตำ กินน้ำกุ้นเนี่ยตำเนี่ยเนาะอ่ะ มีผักกาด กาดมากินกับลาบเนาะพี่น้อง ผักกาด แล้วก็ อ๋อมะเขือหลายแท้เนี่ย เขือมะเขือ เบิดพี่น้องนี่ยังถ้าเอา กระปุ้นเนาะน้องชายไม่ซื้อกระปุ้นแล้วก็ มันเล่น กระปุ้นสองถาดยังบ่พอพี่น้องสองหมื่น เมื่อก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี่ซื้อเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะได้ออกเมื่อเนาะพี่น้องเนาะโอ้คนหลายเลย เนาะอยู่ตลาด รถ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 ผมมีคนมาจอดรถพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าๆพอก็แต่ห้าโมงพอ ยังบ่มีบ่อนจอดรถอยู่อ่ะ พี่น้องเอ้ย ขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามช่องมุกบ้านนาเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆนะพี่น้องเนาะ กลับก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี่นี่ก็ยังรถยังหลั่งไหลเข้ามาอยู่พี่น้องเอ้ย บักหลายหนึ่งรถนะ ครับครับครับ นี่ยังไปนั่น
ไปไหน
ขับรถนี่นะคือไปป่าเลนอยู่ไทยเสีย
เอามันบ่มีทางออกเดี๋ยวอยู่หั่นนะ ตะกี้มันออก
มันขาเข้าพัดเข้ามาพี่เขาออกพัดออกในแบบนี้ ไปบ่ถึงทาง
ธรรมดาเลยมันเขาปล่อยให้เข้าทางนี้นะ
เออ
ธรรมดา แล้ว
โอ้รถนี่ครับ
อันนี้เราว่า เขาแปลงทางอยู่ฮะมันมีทางออกมันก็
ข้างเวียงบ่ได้ซื้อบ่
บ่ซื้อแต่ดอกไม้
ไปมาแล้วพี่น้องไอ้บ้านเนี่ย
อืม ซื้อขนม